วิธีสร้าง อ่า ไม่เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขุดสร้างกบใหม่ ผมจะสอนวิธีสร้าง Vortex Tower นะฮะ โอเค มาดูกัน วิธีสร้างให้ขุดลงไป เคยดูตามผมเลยก็ได้นะ ถ้าดูไม่ทันก็ให้กดพอเอานะฮะ เดี๋ยวทำอย่างนี้ ให้แข็งนะฮะ นี่ น้ำแข็ง โอเค เดี๋ยวก็คอยดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะ ครับ ตอนนี้เขาก็กำลังประชุมกันอยู่ ก็ไม่เป็นไรครับ สามนาทีผ่านไปเพิ่งได้แค่แค่นี้ โอเค เราก็นะฮะ ทำตามผมกันอยู่หรือเปล่า คือสร้างอาจจะนานนะฮะ คราวนี้เราไม่ชอบไง แกล้งอย่างเงี้ย เออ โอเค ก็พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะฮะ ก็วางตรงนี้ เขาก็ประชุมเสร็จแล้วนะฮะ นะฮะ ก็เขาก็ประชุมกันใกล้เสร็จแล้วไง ผมก็ยังสร้างไม่เสร็จเลย อีกงานก็ ก็วางตรงนี้นะฮะ งับไป หกบล็อก โอเค เขาก็ฮิวฮิวกันครับ เออ คือพอถึงตรงนี้เนี่ย ให้ถัดออกมาหกบล็อกนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม
ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เปิดเพลง
ไอ้อุปกรณ์ตัวใหม่พี่บอย หมื่นสองพันแปดร้อยน้องขอแม่ถ้าน้องสอบเข้าเรียนการได้
หมื่นเลยเหรอ?
ไม่ ไม่ บล็อกนั้นมันว่างอะนายนายลองเดินมาที่บล็อกนั้นดิ บัก บักอยู่นาย
คลิกมีอะไรให้ช่วย คลิกมีอะไรให้ช่วย
อะไร
มาดิตรงนี้
ทำไม
เดี๋ยวพอเราวางตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมีอะไรให้นายช่วย นายชอบวางบล็อกใช่ไหม
อืม
งั้นก็เข้าทางเราเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนต่อภายในคลิปหน้านะฮะ เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าครับ สอนต่อภายในคลิปหน้า ซึ่งถ้าคลิปหน้าเสร็จเนี่ย ก็ ก็เสร็จนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคลิปหน้าไม่เสร็จมันก็จะต่อกันไปเรื่อยๆ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำอะไรอีกนิดนึงให้ทุกคนดูนะฮะ ก็คือการสร้าง Vortex Tower เนี่ย ถ้าคุณไม่มีน้ำคุณก็แค่เป็นอะไรกากๆเลยอะ คือผมจะพูดว่ากากเลยอะ สอง สามพอ โอเค ไม่ใช่ น้ำ อืมอืม
โอเค เด็กๆ stop
จับ
คาริสครับ stop
ของเราของเรา
Stop ดีอาน่า
โอเค Good morning.
เด็กๆปีโป้ปีโป้
แจ๋วแจ๋ว
เอาไป
หนูเอาไว้ เอ็ม ซี แจ๋ว
ยุ้ยนี่น่ารักมากเลย
ไปด้วยกันบ้างไปด้วยกัน
ใช่ ตอนแรกพี่กลัวมากเลยยุ้ยพูดอะไร
ไม่ หนูก็กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัว หักห้ามใจอยู่หลายคำ
iPad แม่ ไอ iPad แม่มา
อ้าว เด็กๆเอาปีโป้ไปแบ่งกัน
ตลอด ยุ้ยต้องเอาสปาเกตตี้กลับไปกินแน่
iPad แม่เก็บ โทษครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาแจกปีโป้
เฮ้ย
ปีโป้สีแดง เราจะกินสีแดง
อาจจะกินสีขาว
ลุงโอกินไหม
ไปไป
เร็ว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 เด็กเคลียร์เคลียร์
ชึบ
ไม่ของนายอ่ะ
ชึบ
ไปครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมวางน้ำเสร็จแล้วก็จะเสร็จแล้วนะฮะ ไปกินอย่าเพิ่งล็อกห้องได้ไหมขอเวลาแป๊บนึงโอ้ได้แก่เลย
มิวมิว อุปกรณ์การเรียนเก็บแบบนี้เลย
ก่อนหยิบหมูฟังน้องมาดิ
หยิบเองดิ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้